คอกใหม่เพลาเดิมกับ TOYOTA REVO Single Cab 2.4J สวัสดีค่ะน้องลินเสรีไทยรถสวย ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์วันนี้จะมากับ TOYOTA REVO Single Cab 2.4J นะคะ ปี 2017 มาดูกันเลยจ้า มากับกระจังหน้าเดิม ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมล้อกระทะนะจ๊ะ มาดูคอกนะคะ เป็นคอกใหม่ แซมเลดนะคะเพลาเดิม บรรทุกสบายๆนะคะ 2-3 ตัน ติดสติกเกอร์ Z Edition พร้อมนะคะ และยังมีกันชนท้าย บรรทุกได้จุกๆ มาพร้อมแม็กไลเนอร์และคอกใหม่ เป็นคอกแซมเลดภายในมาพร้อมเบาะหนังสีดำ พวงมาลัยปรับได้ถึง 4 ระดับพร้อมแอร์แบ็กนะคะ เครื่องเล่นของเราเป็นระบบมีระบบบลูทูธรับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้มี AUX และ USB พร้อมใช้งาน เกียร์นะคะ 5 เกียร์แถมเกียร์ถอยตามมาดูภายในห้องเครื่องกันนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ 2.4J นะคะ พร้อมระบบเบรก ABS นะคะ แผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้นะคะ ดูได้เลยนะ สวยๆ กับโปรโมชั่นกระบะซิ่งวิ่งยืนหนึ่งผ่อนเพียง 4,990 บาท โทรเลยนะคะ 0814999044 วันนี้ลิ้นขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ